กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว อาร์ โอ เอ็ม ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการแลกลูกธนูธาตุนะครับ แล้วก็สอนหาซองธนูติดหลังนะครับ ที่จะเพิ่ม damage ระยะไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยที่อย่างแรกนะครับเราจะมาแลก ลูกธนูนะครับเปิด map พอนเทล่าขึ้นมานะครับ ปกติเรา warp เราจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเดินขึ้นมานิดนึงครับมาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีอ่า เอ็น พี ซี นะครับที่ใช้แลกสีย้อมนะครับกับพวกลูกศรเนาะ อ่ะ เรากดเข้ามานะครับเราจะเจอสีย้อมนะครับ เราสามารถแลกได้นะครับ โดยเอาสีพวกนี้ไป craft เนาะ แล้วก็เป็นอ่ามาเซล่าฟุตนะครับ ก็หินสำหรับอ่า ทำประดับพวกแฟชั่นนะครับ แล้วก็มี พวกอ่า ลูกธนูนะครับ โดยใช้ลูกธนูแต่ลูกเนี่ยใช้ธาตุแลกนะครับ โดยที่เราสามารถซื้อตลาดได้หรือว่าเราฟาร์มทุกวันเนี่ยมันจะมีธาตุ drop แล้วใช่ไหม คุณก็เอาธาตุนั้นมาแลกลูกธนูได้นะครับ โดยที่เราจะเอาลูกธนูธาตุเนี่ยไปขายก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูนะครับ ผมตอนนี้ จะซื้อธาตุอ่าเอาธาตุ ไฟดีกว่า อ่ะ ผมอยากได้ลูกธนูไฟนะครับ ผมซื้อมาราคาต่ำสุดเอ้ยตอนนี้อู้ ตอนนี้ถือว่าแพงนะลูกธนูไฟถือว่าแพงนะไม่เอาไม่เอาด้วย เรามาลูกธนูไออ่ะน้ำดีกว่า น้ำเนี่ยถูกสุดละเพราะว่าช่วงนี้ฟาร์มฟาร์มซิโรมากันนะครับ โดยราคาต่ำสุดของหินธาตุอยู่ สามพัน ใช่ไหม พอคุณซื้อมาเนี่ยปุ๊บ คุณจะแลกได้ ห้าพัน ดอก เมื่อกี้ผมใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แลก ห้าพัน ดอกใช่ไหม แต่ว่าถ้าถ้าซื้อที่ร้านค้าร้านค้ามันจะขายอยู่ที่ อ่า น่าจะพอๆกันไหม สักครู่นะผมดูแป๊บ อ่ะเขาจะขายห้าร้อยลูกที่ สามพัน ดอกนะครับ ก็ตกหนึ่ง หนึ่งกองก็ตกประมาณ หกพัน นะครับ แสดงว่าเอาธาตุซื้อธาตุไปแลกอ่ะคุ้มกว่านะครับตอนนี้ โอเค แล้วก็ไอ้พวกลูกธนูแบบพิเศษพวกนี้นะครับ ไม่มีแลกนะครับ พวก silver พวกสอนเงาเนี่ยไม่มีให้แลกนะครับ ผมซื้อสักหน่อยดีกว่า ผมไม่มีละ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาหาซองธนูนะครับ ซึ่งซองธนูจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ Arrow Bag นะครับ อันนี้เนาะที่ขายตลาดประมาณ สองล้านนะครับ ซึ่ง ถ้าเรานำเข้ากระเป๋าเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค หก เลยนะ ก็คือคนที่ทำสมุดนะครับ ว่าควรทำอันนี้นะ มันตกประมาณ สองล้านนิดๆอะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เราต้องเตรียมอย่างแรกนะครับ พวกเซอร์กอนนะครับ เซอร์กอนก็จะเป็น หินนะครับ มา เนี่ย อันเนี้ยเราซื้อมานะครับ สี่สิบห้า อันนะครับ สี่สิบห้า อันเนี่ย เราจะเอาไปแลกอ่าซองธนูได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อให้ดู ตอนนี้อ่าเราต้องซื้อ สามสิบแปด เนาะ อ่า เอ็ม หนึ่ง โอเค โอเค แล้วก็ทีนี้เราก็เดินทางไปกิฟเฟนนะครับ ตรง map Goblin Leader นะครับ อ่ะ เรากดตรงนี้ก็ได้ อ่ะ พอเข้า map มานะครับ เราเดินไปตรงนี้นะครับ ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ บอลลูนนะครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี ไอ้นักธนูครับ ไอ้เด็กเปรตเนี่ยนะครับ คนหนึ่งเนาะ ไอ้เอ็ดดี้เนี่ย มันจะอยากลอก อยากให้เราอะแลกซองธนูกับมันนะครับ โดยที่มันจะเอา arrow arrow bag เนี่ยของกอบบินให้นะครับ อ่ะ ต้องการ arrow bag จริงๆเหรอเงี้ย มันถามใช่ไหม เราก็บอกอยากได้นะครับ ปุ๊บเนี่ย ยังไง มันให้เอาเรา zircon มานะ สี่สิบห้า อันนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะ แล้วก็กดแลกไปเลยนะครับ ปุ๊บ นะ เราได้มานะครับ arrow bag เนาะ อ่า ทีนี้ ตรงตอน craft เนี่ย อ่า เราจะเสียอีกนะครับ เราจะเสียประมาณ M หนึ่งมั้ง ใช่ ประมาณ M หนึ่งนะครับ ใช้ออติงก็ได้นะ ถ้าใครแบบคิดว่า อ่า เราไม่อยาก เสียมากกว่านี้แหละ ก็ของผมถ้าใช้ออติงผมก็ซื้อแค่ผ้าเพิ่มนะ แต่ว่า ผมจะยังไม่ craft นะครับ โอเค โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการแลกลูกธนูธาตุ แล้วก็การแลกกระเป๋าซองธนูนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดถูกใจนะครับ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่ออ่าไป หนึ่งพัน sub ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ sub ผม สามร้อย นะครับ ผมจะพยายามทำเรื่อยๆนะ เพื่อให้ผมประสบความสำเร็จขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ